สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ คดีวันนี้ค่อนข้างมีความพิเศษมาก อย่างแรกสถานะของเหยื่อเป็นภรรยาของอัยการสูงสุดท่านหนึ่ง การวางแผนก่อคดีของคนร้ายรัดกุมมาก สร้างความยุ่งยากให้การไขคดีอย่างมโหฬาร เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เมืองเสียนหยาง มณฑลสานซีประเทศจีน เราก้าวเท้าเข้าที่เกิดเหตุไปพร้อมๆกัน เพื่อทำความเข้าใจที่มาของคดีกันหน่อย ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสาม ที่เสียนหยาง เมืองระดับจังหวัดของมณฑลสานซี ตอนบ่ายโมงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันสาม จู่ๆ สถานีตำรวจฉินตูเมืองเสียนหยาง ก็ได้รับแจ้งว่าชุมชนฝูหยวนเกิดเหตุทำร้ายกันถึงในบ้าน หญิงสาวอายุ สามสิบแปด ปีคนหนึ่ง ชื่อวังหลิง ถูกทำร้ายอยู่ในบ้าน ตำรวจรุดไปยังที่เกิดเหตุทันที ผู้แจ้งเหตุคือสามีของผู้ถูกทำร้าย ชื่อเฉินผิง อายุ สี่สิบหก ปี อาชีพอัยการสูงสุด สำนักงานอัยการเขตฉินตู ซึ่งมีชื่อเสียงมากในท้องที่ดังกล่าว เฉินผิงออกจากบ้านไปทำงานตอน เจ็ดโมงสี่สิบนาที วังหลิงภรรยายังคงนอนหลับอยู่ กระทั่ง สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาที จู่ๆมีเพื่อนคนหนึ่งโทรมาบอกว่า มือถือภรรยาของเขาปิดเครื่อง ติดต่อไม่ได้ เขาจึงโทรเข้าโทรศัพท์บ้านตัวเอง ปรากฏว่าไม่มีใครรับสายเหมือนกัน เลยโทรอีกครั้ง รบกวนให้เพื่อนบ้านไปเคาะประตูบ้านเขา แต่เพื่อนบ้านก็บอกว่าเคาะประตูแล้วไม่มีใครตอบรับอยู่ดี เวลานี้เขาจึงเริ่มร้อนใจ วังหลิงผู้ถูกทำร้ายเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ค้าส่งน้ำมันประกอบอาหาร โรงอาบน้ำ จัดเลี้ยง และอื่นๆอีกหลายกิจการ ธุรกิจรัดตัว มือถือเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่หลายชั่วโมงมานี้ติดต่อไม่ได้เลย ต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่นอน เขารีบพาเพื่อนสองสามคนขับรถกลับบ้าน เมื่อถึงหน้าประตูก็พบว่าตัวเองไม่ได้พกกุญแจมา เลยทำได้เพียงเคาะประตู แต่ในบ้านยังคงไม่มีการตอบรับ ดีที่บ้านเขาอยู่ชั้นสอง สูงจากพื้นไม่มาก เพื่อนคนหนึ่งปีนเข้าระเบียงบ้านเฉินผิง จากทางระเบียงบ้านของเพื่อนบ้าน แล้วมองทะลุกระจกเห็นสภาพในบ้าน ก่อนหันมาบอกเฉินผิงว่า เฮ้ย เจวังยังนอนไม่ตื่นเลย แต่ทันทีที่เฉินผิงโล่งอก จู่ๆเพื่อนคนนั้นก็ร้องลั่นขึ้นมา นี่มันแมงแมงว่ะ เกิดเรื่องแล้ว บนเตียงเต็มไปด้วยของเหลวสีแดง ตำรวจพังประตูเข้าห้องนอนบ้านเฉินผิง พบว่าวังหลิงไม่มีสัญญาณชีพแล้ว เธอนอนหงายอยู่บนเตียง ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า มือเท้าถูกมัด ปากถูกอุดเอาไว้ หน้าอกมีบาดแผลอย่างน้อย ยี่สิบ กว่าแห่ง ร่างกายท่อนล่างพบเส้นขนหลายเส้น เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ของตัวเธอ ในบ้านมีร่องรอยการขยับข้าวของอย่างชัดเจน แต่ไม่ทิ้งลายนิ้วมือไว้ เห็นได้ชัดมากว่าคนร้ายพกถุงมือมาก่อเหตุด้วย แต่บนพื้นห้องนอนทิ้งรอยรองเท้าสองสามรอยไว้ชัดเจน ที่เกิดเหตุหาเครื่องมือก่อเหตุใดๆไม่เจอ ประตูหน้าต่างไร้ความเสียหาย ในบ้านพบเงินสดแสนกว่าหยวน ราว สี่ แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วยังมีหลักทรัพย์มูลค่ากว่าล้านหยวน ราว สี่ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาท เฉินผิงบอกว่าทรัพย์สินพวกนี้ไม่เกี่ยวกับตน เป็นสิ่งที่ได้จากธุรกิจของภรรยา โดยปกติจะไม่เคยถามเรื่องรายได้ของเธอด้วย การเข้าก่อเหตุในเคหสถานเป็นคดีอุกฉกรรจ์อยู่แล้ว ซ้ำยังทำร้ายภรรยาอัยการสูงสุดเสียด้วย เลยดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมากขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ หรือเฉินผิงล่วงเกินใครเข้าระหว่างทำงาน เลยมาล้างแค้นถึงบ้านและทำร้ายภรรยา สำหรับคดีนี้ผู้ใหญ่เมืองเสียนหยางและมณฑลสานซีต่างให้ความสำคัญอย่างมาก จึงรีบตั้งทีมสืบสวนเฉพาะกิจ สั่งจับคนร้ายให้ได้ในเวลาที่กำหนด หลังตั้งทีมสืบสวนเฉพาะกิจแล้ว เจ้าหน้าที่สืบสวนเมืองเสียนหยางทำการวิเคราะห์หลักฐานที่มีในขณะนั้น ในห้องมีร่องรอยขยับเข้าของเป็นเวลานาน คล้ายกำลังค้นหาทรัพย์สิน แต่ในลิ้นชักกับตู้ซึ่งมีเงินสดจำนวนมากกับหลักทรัพย์มูลค่าร้อยล้าน คนร้ายกลับไม่ได้เอาไป จึงดูเหมือนไม่ใช่การปล้นทรัพย์ การก่อคดีด้วยเรื่องชู้สาวก็เป็นไปไม่ได้ เพราะวังหลิงทำตัวอยู่ในกรอบประเพณีไม่เคยมีข่าวเช้าใดๆปรากฏ หนำซ้ำสามียังเป็นอัยการสูงสุด สถานะทรงอำนาจ ใครๆก็ไม่กล้าลักลอบเล่นชู้กับเธอ ความเป็นไปได้ของการล้างแค้นจึงมีไม่มาก เพราะเธอไม่มีศัตรูทางธุรกิจอะไร และอิทธิพลของสามียังหนุนอยู่หลายบริษัท รูปแบบพื้นฐานส่วนมากเป็นธุรกิจผูกขาด จึงไม่มีทางแข่งขันกับคู่แข่งจนทำร้ายใคร นิสัยของตัวเหยื่อแม้จะอารมณ์ร้าย แต่ก็เป็นคนปากร้ายใจดี หากเป็นคนรู้จักมีความเดือดร้อนอะไร จะช่วยแก้ปัญหาตลอด เมื่อในชีวิตมีภาพลักษณ์เป็นเจ๊ใหญ่ที่เด็ดขาด ดังนั้นเหตุจูงใจในการก่อคดีที่ว่ามาข้างต้น ทั้งหมดจึงฟังไม่ค่อยขึ้น แต่มีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งคือ ส่วนร่างกายท่อนล่างของเหยื่อ มีขนเพชรเพศชายหลายเส้น แถมยังไม่ใช่ของเฉินผิงเสียด้วย ผนวกกับรอยรองเท้าแปลกหน้าสองสามรอยข้างเตียง จึงสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเข้าห้องแล้วถืออาวุธคุกคาม และหลังจับเธอมัดแล้วจึงลงมือล่วงละเมิด ทว่าจากการชันสูตรร่างพบว่าเหยื่อไม่มีร่องรอยถูกล่วงละเมิด จึงไม่สมเหตุสมผลอีกเช่นกัน จึงเหลือเพียงการทำร้ายเพราะอาฆาตแค้นที่เป็นไปได้มากที่สุด เนื่องจากเหยื่อมีแผล ยี่สิบสาม แผล สะท้อนให้เห็นสภาพจิตของคนร้ายได้ชัดเจน ว่าเกลียดเข้ากระดูกดำ รวมทั้งเฉินผิงเป็นอัยการด้วย เวลาทำคดีจึงหลีกเลี่ยงการล่วงเกินคนอื่นได้ยาก บางทีอาจจะเป็นหนึ่งในคนเหล่านี้ ใครบางคนได้ลอบเข้าบ้านเฉินผิงเพื่อล้างแค้นทำร้ายภรรยาเขา แล้วจัดฉากเป็นรูปแบบต่างๆ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจตำรวจ หากแต่นี่เป็นแค่การคาดเดา ประตูหน้าต่างที่ไม่เกิดความเสียหายจึงไม่ใช่การพังประตูเข้ามา บนโซฟาห้องนอนมีชั้นในที่พับเรียบร้อยก่อนนอนของเหยื่อ ถึงจะถูกหลอกให้เปิดประตู แต่คนที่มีความพิถีพิถันแบบนี้ อย่างน้อยก็ต้องใส่ชุดชั้นใน ไม่สวมเพียงชุดนอนตัวเดียวไปเปิดประตูให้ เมื่อไม่มีเครื่องมือก่อเหตุ ไม่มีประจักษ์พยาน เพราะฉะนั้นข้อสันนิษฐานทั้งหมดจึงฟังไม่ขึ้นเลย ที่เกิดเหตุแทบไม่เหลือหลักฐานที่มีน้ำหนัก งานสืบสวนหยุดชะงักไปดื้อๆ แม้เบื้องบนสั่งให้ไขคดีในเวลาที่กำหนด แต่ก้าวแรกยังยากที่จะย่างออกไป ก็ไม่ต้องพูดถึงผู้ต้องสงสัยแล้ว แม้แต่ตัวคดียังไม่แน่นอน ทีมสืบสวนเฉพาะกิจได้รับแรงกดดันสูงลิ่ว แต่ในที่สุดระหว่างการลงพื้นที่สืบรอบใหม่ ก็ได้รับเบาะแสสำคัญคือ จากปฏิกิริยาของเพื่อนบ้านบางส่วน วังหลิงกับเฉินผิง ความสัมพันธ์งอนแง่น ทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติของครอบครัว รุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือ เล่นเอาคนทั้งตึกได้รับผลกระทบไปหมด และเพื่อนรักคนหนึ่งของวังหลิง ก็ตัดสินใจให้ข้อมูลสำคัญแก่ทางตำรวจว่า หน้าฉากวังหลิงเปิดบริษัทมากมาย แต่ความจริงเป็นแค่ผู้ปฏิบัติ เบื้องหลังคนสำคัญคือเฉินผิง ใช้อำนาจและเส้นสายทางสังคมเข้าครอบงำ เงินทุนส่วนใหญ่ที่ลงทุน เฉินผิงอาศัยตำแหน่งได้มาทั้งนั้น ในยอดเงินมหาศาลนั้น ตัวบริษัทนอกจากขยายกิจการตามปกติแล้ว แท้จริงเบื้องหลังกลับใช้สำหรับฟอกเงิน เฉินผิงคนนี้นิสัยก็แย่ มีเมียน้อยหลายคน เคยถูกภรรยาจับได้ แต่เขาก็ไม่สำนึกแก้ไข ถึงขั้นมีลูกนอกสมรสอยู่นอกบ้าน แถมเมียน้อยยังแนะนำน้องสาวแท้ๆให้เขาด้วย เฉินผิงยังชอบเล่นไพ่นกกระจอก เฉินผิงเล่นไพ่มีแต่ได้ไม่มีเสีย ประโยคนี้เลื่องลือไปทั่วเมืองเสียนหยาง ยิ่งกว่านั้น ปกติเขายังยะโสพอตัว คิดว่าตัวเองมีอำนาจในมือ มักคุยโวในวงเล่า ขอแค่อยู่ในเสียนหยาง ใครกล้าล่วงเกินตัวเขาจะไม่ปล่อยให้คนนั้นอยู่สุขสบาย แถมยังใช้เส้นสายผลิตอาวุธ และค้าอาวุธครบชุดกว่าร้อยกระบอกด้วย ระหว่างตรวจค้นที่เกิดเหตุก็ถูกตำรวจพบเจอ การครอบครองอาวุธในจีนมีโทษหนัก แต่เขาก็ใช้เส้นสายทำให้เรื่องนี้เงียบไป โดยสรุปก็คือมูลเหตุต่างๆมากมายทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเกิดความบาดหมางในระยะยาว มักทะเลาะกันเป็นประจำ โดยทางตำรวจหาบันทึกของวังหลิงเจอหกเล่มจากในตู้เซฟ เนื้อหาของบันทึกก็ยืนยันเรื่องนี้ตรงกัน ทางตำรวจเริ่มสงสัยว่าเฉินผิงมีข้อพิรุธ และในช่วงเวลาดังกล่าว ทีมสืบสวนเฉพาะกิจก็มาถึงจุดเปลี่ยน เนื่องจากครอบครัวของข้าราชการถูกทำร้าย ระดับความร้ายแรงของเรื่องราวไม่ได้สะเทือนแค่ในมณฑลซานซี แม้แต่รัฐบาลกลางยังให้ความสำคัญอย่างมาก จัดให้กระทรวงความมั่นคงสาธารณะ ดูแลคดีนี้โดยตรง ดังนั้นกระทรวงความมั่นคงสาธารณะ จึงส่งผู้เชี่ยวชาญในการสืบคดีอาชญากรรมชื่อดังหลายคนมา หนึ่งในนั้นรวมถึงเจ้าหน้าที่ชื่อกระชอน อูกัวชิ่ง หรือเจ้าหน้าที่อู เจ้าหน้าที่อูเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านสืบสวนอาชญากรรมที่โดดเด่นที่สุดในจีน เริ่มทำงานตั้งแต่ยุคปี ห้าสิบ ทำงานสืบสวนอาชญากรรมมา สี่สิบ ปีเต็มๆ คดีใหญ่ทั้งหมดในความรับผิดชอบของกระทรวงความมั่นคงสาธารณะ เขามีส่วนร่วมแทบทั้งนั้น ทำคดีมานับพันคดี ไม่เคยผิดพลาดแม้แต่คดีเดียว หลังมาถึงเสียนหยาง เจ้าหน้าที่อูกับผู้เชี่ยวชาญท่านอื่น ลงตรวจที่เกิดเหตุโดยละเอียด และพบเบาะแสสำคัญที่ค้นไม่พบก่อนหน้านี้ พวกเขาพบว่าเชือกที่มัดเหยื่อนั้นอยู่ในสภาพเรียบร้อยเกินไป ไร้ร่องรอยบิดเบี้ยวจากการดิ้นรนใดๆ ซึ่งว่ากันตามปกติแล้ว ต่อให้คนเราถูกมัดแน่นหนาแค่ไหน เมื่อเจอสภาวะเข้าตาจน ก็จะดิ้นรนบิดอย่างบ้าคลั่ง ตามสัญชาตญาณกันทั้งนั้น และระหว่างนั้นผิวหนังยอมต้องโดนเชือกสร้างความบอบช้ำ แต่เหยื่อกลับไม่เป็นเช่นนั้น แสดงว่าเธอหมดสติไปก่อนหน้าแล้ว สันนิษฐานว่าถูกทำให้เสียชีวิตหลังจากโดนยาสลบ เจ้าหน้าที่อูร้องขอการวิเคราะห์ของเหลวสีแดง และสิ่งตกค้างในกระเพาะอาหารของเหยื่อ ซึ่งเป็นไปตามคาดเมื่อพบร่องรอยของยา ก่อนเหยื่อเสียชีวิตกินยานอนหลับจำนวนมาก และหลังจากกินยานอนหลับไปแล้วหลายชั่วโมง จึงค่อยเสียชีวิต บนร่างกายไม่พบรอยเข็มฉีดยา ทั้งยังไม่มีร่องรอยการใช้กำลังมอมยาทว่าเหยื่อไม่เคยมีปัญหานอนไม่หลับมาก่อน จึงไม่มีทางกินยาเอง ความเป็นไปได้หนึ่งเดียวก็คือถูกคนแอบวางยา ซึ่งเวลานั้นก็มีเพียงเฉินผิงอยู่ในที่เกิดเหตุ ผู้เชี่ยวชาญด้านรอยเท้าทำการวิเคราะห์ท่าเดิน ผ่านทางรอยเท้าของเฉินผิง ยืนยันว่ารอยเท้าในที่เกิดเหตุเป็นสิ่งที่เขาจัดฉาก หลังจากนั้นในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่อูก็พบรอยอาวุธที่มีของเหลวสีแดงเปื้อนอยู่ ซึ่งยากจะพบได้ด้วยตาเปล่าสองรอย เป็นเครื่องมือทรงโค้ง เป็นรัศมีวงกลมประเภทหนึ่ง เมื่อเทียบกับบาดแผลบนร่างแล้ว ยืนยันได้ว่านี่คือเครื่องมือก่อเหตุ เมื่อสืบไปถึงเพื่อนนักเรียนของเฉินผิง ก็ได้เบาะแสว่าเป็นงานฝีมือสไตล์ทิเบต รูปรัศมีวงกลม ที่เขาเคยให้เฉินผิงกับคนอีกสามคนคนละอัน ทางตำรวจรีบนำเครื่องมือดังกล่าว เทียบกับบาดแผลของร่าง ยืนยันได้ว่าเครื่องมือก่อเหตุก็คือเครื่องมือดังกล่าว หากแต่บรรดาผู้คนที่มีเครื่องมือที่ว่านี้ มีเพียงเฉินผิงที่ให้การว่าเครื่องมือชิ้นนี้หายไปนานแล้ว แต่จากการชันสูตรร่างพบว่าเหตุเกิดตอนประมาณตีสี่ถึงหกโมงเช้า ซึ่งเฉินผิงออกจากบ้านตอนเจ็ดโมงกว่า เมื่อถึงจุดนี้ห่วงโซ่หลักฐานทั้งเส้นที่เป็นรูปเป็นร่าง สามารถตัดสินเบื้องต้นได้ว่าเฉินผิงคือผู้ก่อเหตุทำร้ายภรรยา วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสี่ สถานีตำรวจฉินตู เมืองเสียนหยางประกาศว่าได้จับกุมเฉินผิงอย่างเป็นทางการ ในข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนา ขณะเผชิญหน้าการสอบปากคำของตำรวจ เฉินผิงไม่ปริปากแม้แต่คำเดียว แต่ภายใต้การเค้นสอบอย่างหนักในภายหลัง เฉินผิงที่สติแตกก็สารภาพความผิดที่ผ่านมาของตัวเอง เฉินผิงกับวังหลิงแต่งงานกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มีลูกชายหนึ่งคน เมื่อโตแล้วก็ส่งไปอยู่ต่างประเทศ ทั้งคู่ตั้งกิจการค้าส่งน้ำมันประกอบอาหาร โรงอาบน้ำ จัดเลี้ยง และอื่นๆอีกหลายอย่างด้วยกัน ภรรยาเปิดตัวเป็นฉากบังเบื้องหน้ากิจการ ส่วนเฉินผิงอยู่ในมุมมืด จะนำเงินทุนจำนวนมากที่ได้โดยผิดกฎหมาย ดำเนินการฟอกเงินผ่านทางบริษัท ขณะเดียวกันก็ใช้อำนาจและเส้นสายแสวงหาผลประโยชน์ก้อนโตไปด้วย ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยายังนับว่ารักใคร่กลมเกลียวกันดี กระทั่งหลังจากเฉินผิงมีชู้และโดนภรรยาจับได้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเริ่มเลวร้ายลง นิสัยของวังหลิงก็แข็งกร้าวมากด้วย การทะเลาะกันเลยกลายเป็นเรื่องปกติของทั้งสอง เฉินผิงเคยคิดหย่าและไปอยู่กับเมียน้อย แต่ก็กลัวจะส่งผลเสีย เลยตัดสินใจไม่ได้เสียที วังหลิงเองก็ไม่อ่อนข้อให้ ใช้ชีวิตด้วยกันมากว่า ยี่สิบ ปี กลุ่มหลักฐานความผิดของเฉินผิงไว้จำนวนมาก เธอแสดงออกว่าหากเฉินผิงกล้าหย่าแล้วไปแต่งงานกับคนรัก เธอจะแฉเบื้องหลังการคอร์รัปชัน อาศัยตำแหน่งหาประโยชน์ส่วนตัวทั้งหมด ซึ่งสิ่งนี้ทุบเข้าจุดยุทธศาสตร์ของเฉินผิงอย่างจัง จากความถ่องแท้ที่เขามีต่อนิสัยภรรยา เชื่อว่าเธอทำได้แน่นอน ดังนั้นในใจเขาจึงทั้งหวาดกลัวทั้งโมโห นอกจากนั้นสินสมรสของทั้งคู่ยังมีถึง สิบ ล้านหยวน เฉินผิงคิดว่าเงินส่วนนี้เป็นสิ่งที่ได้มาจากอำนาจและเส้นสายของตัวเอง หากต้องแบ่งครึ่งเพราะหย่าก็ไม่เต็มใจนัก จากสาเหตุนานับประการที่สั่งสม ในเดือนมีนาคมปี สองพันสาม เฉินผิงตัดสินใจกำจัดวังหลิง ขจัดภัยในภายภาคหน้า เริ่มด้วยการโกหกว่านอนไม่หลับ เพื่อซื้อยานอนหลับจำนวนหนึ่งเข้าบ้าน รวมทั้งเตรียมเครื่องมือก่อเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเชือก ถุงมือ รองเท้าหนังที่ตัวเองไม่เคยใส่หนึ่งคู่ และเส้นขนของชายอื่นอีกหลายเส้น การตระเตรียมก่อคดีครบสมบูรณ์ และการทะเลาะกันก็กลายเป็นชนวนการก่อเหตุ คืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันสาม เนื่องจากวังหลิงไม่ไว้หน้าตนในงานเลี้ยงนอกบ้าน เมื่อกลับถึงบ้าน ทั้งสองเกิดทะเลาะรุนแรงขึ้นอีก วังหลิงถากถางเฉินผิง เฉินผิงที่เดี๋ยวนี้มีอำนาจจนไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ยิ่งนับวันยิ่งบ้าอำนาจ โดนคนประจบประแจงอยู่ตลอด รู้สึกว่าคำพูดพวกนี้บาดหูเป็นพิเศษ จึงตัดสินใจลงมือโดยอาศัยฤทธิ์ของสุรา เขาผสมยานอนหลับในน้ำหนึ่งแก้ว แกล้งสำนึกผิดขอโทษภรรยา และส่งน้ำแก้วดังกล่าวให้ วังหลิงดื่มไปไม่นานก็หมดสติ เฉินผิงเห็นโอกาสมาถึง อยากลงมือ แต่ก็คำนึงถึงความรักตลอดหลายปี ลังเลอยู่จนถึงตีสี่ จึงได้ตัดสินใจเด็ดขาด เขาจับวังหลิงมัดไว้จนแน่นหนาก่อน จากนั้นหยิบเครื่องมือสไตล์ทิเบตชิ้นหนึ่ง ลงมือใส่วังหลิง นึกไม่ถึงว่าแม้วังหลิงจะหมดสติไปแล้ว แต่ยังคงร้องขึ้นมา ท่ามกลางความตื่นตระหนก เฉินผิงรีบร้อนวางเครื่องมือบนผ้าห่ม คว้าเสื้อผ้าตัวหนึ่งมาอุดปากวังหลิง จากนั้นเขาก็เสียศูนย์ไปสุดกู่ หยิบเครื่องมือขึ้นมาอีกครั้ง แล้วระบายโทสะของตัวเองใส่ภรรยาอย่างบ้าคลั่ง เฉินผิงรู้ว่าตัวเองทำผิดเข้าแล้ว บนผ้าห่มหลงเหลือรอยเครื่องมือที่มีของเหลวสีแดงเปื้อนอยู่ แต่ร่องรอยนั้นจางอย่างมาก คาดว่าแพทย์นิติเวชทั่วไปคงจับไม่ได้ จากนั้นจึงเริ่มจัดฉากที่เกิดเหตุ จัดการเตียงให้ยุ่งเหยิงก่อน สร้างร่องรอยการขัดขืนและต่อสู้ ปกปิดการใช้ยาของตัวเอง แล้วค่อยวางเส้นขนของชายอื่นหลายเส้น ไว้ที่ร่างกายท่อนล่างของวังหลิง เพื่อจัดฉากล่วงละเมิดทางเพศ จากนั้นใช้ถุงมือที่เปื้อนของเหลวสีแดง เคลื่อนย้ายข้าวของทั่วทั้งบ้าน เพื่อจัดฉากปล้นทรัพย์ เขายังสวมรองเท้าหนังที่ไม่เคยใส่เลย สร้างรอยเท้าปลอม สองสาม รอย หลังจัดการเบ็ดเสร็จทั้งหมด เฉินผิงก็เอาเครื่องมือก่อเหตุทุกอย่างใส่ถุงกระดาษแล้วออกจากบ้านไปราวหกโมงเช้า เมื่อถึงริมสะพานแม่น้ำเวยก็เอาถุงกระดาษทิ้งลงแม่น้ำแล้วเดินกลับบ้านตอนประมาณเจ็ดโมงพอเจ็ดโมงสี่สิบนาทีก็ออกไปทำงานอีกครั้งโกหกว่าภรรยายังนอนหลับอยู่และเนื่องจากปกติวังหลิงงานยุ่งโทรศัพท์สายเข้าเยอะแค่รอให้คนอื่นพบว่าติดต่อเธอไม่ได้แล้วบอกตัวเขาสุดท้ายตัวเขาจะแจ้งความก็เป็นการยืนยันได้แล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสี่ สำนักงานอัยการประชาชนเมืองเสียนหยางยื่นฟ้องเฉินผิงกระทำผิดข้อหาเจตนาทำร้ายข้อหาครอบครองอาวุธผิดกฎหมายข้อหารับสินบนขณะไต่สวนเฉินผิงกลับคำให้การทั้งหมดไม่ยอมรับข้อกล่าวหาทำร้ายผู้อื่นและเชิญทนายชื่อดังของจีนสามคนมาแก้ต่างแต่ก็ไม่อาจรักษาชีวิตของเขาไว้ได้วันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคมปี สองพันห้า เฉินผิงถูกตัดสินโทษสูงสุดวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมเขาถูกประหารและต้องสูญสิ้นชีวิตเนื่องจากอาชีพของเฉินผิงคืออัยการต้องเผชิญหน้ากับคดีมากมายดังนั้นเขาเลยคิดไปเองว่าตัวเองจัดฉากขึ้นตั้งหลายอย่างมั่นใจมากว่าหลอกตำรวจได้แต่ก็ไม่วายทิ้งร่องรอยเอาไว้เดิมคิดว่าถ่วงเวลาไว้ให้นานเข้าจะสามารถอาศัยอำนาจของตนค่อยๆทำให้คดีนี้เงียบหายไปแต่ก็เพราะสถานะของเขาคดีนี้จึงถูกผู้ใหญ่ระดับสูงให้ความสำคัญกลายเป็นคดีในความดูแลโดยตรงของกระทรวงความมั่นคงสาธารณะตัวเองจึงไม่มีความสามารถในการครอบงำทิศทางของเรื่องราวนี่จึงกลายเป็นตัวอย่างหนึ่งของการไม่มีพยานหลักฐานโดยตรงก็ยังตัดสินโทษผู้กระทำผิดได้เอาล่ะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเราสวัสดีครับ